อะแฮมอะแฮมอะแฮม กราบไม่ช็อตปะวะ ไม่รู้สิ ช่างมัน กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Juice Pirates เนาะวันนี้อยู่กับผมเองไก่ดำคุงอีกแล้ว วันนี้ผมจะมาสอนทำฮาคิแล้วก็วิธีง่ายๆในการทำนะครับผม โอเคก่อนอื่นเลย อันนี้น่าจะรู้จากคนอื่นมาแล้วนะว่าฮาคินั้น อะไรวะ รอสักครู่แอมแอมอ่ะขอไอก่อน แอมแอมอ่ะมาแล้ว โอเคฮาคินั้นต้องใช้เงินห้าแสน ค่าหัวเจ็ดหมื่นห้า แล้วก็เวลประมาณเท่าไหร่วะสามร้อยห้าสิบขึ้นไปไหมอ่า ประมาณนี้เนาะ ซึ่ง ถ้าเห็นค่าหัวผมแล้วใช่แล้วครับผมค่าหัวไม่ถึงเนาะ เราจะมาสอนง่ายๆในการฟาร์มค่าหัวนั่นเอง เอาจะเรียกว่าฟาร์มฮาคิก็แหละ เออ เราจะเรียกฟาร์มฮาคิแล้วกันเนาะ โอเค ก่อนอื่นเลย ให้คุณไปเกาะที่ตัวเองคิดว่ามีคนแน่ๆหนึ่งเกาะ แล้วก็ อ่า อย่าลืมอันนี้ต้องต้องพูดไว้ก่อนเนาะ ซื้อผลปีศาจที่ตัวเองคิดว่า พี วี พี ดีที่สุดในเกมแล้วนะสำหรับเราเราจะเลือกเป็นผล dark เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาให้ดูก่อนนี่ ห้าแสน เจ็ดหมื่นห้า ก็ค่าโอ้โหเยอะเลยนะ ต้องค่าเยอะเลยอะ เพราะค่าพวกบอสเนี่ย ไม่น่าจะได้ คุณเชื่อไหมบอสที่โหดที่สุดตอนนี้ได้ค่าหัวทีละร้อยเอง ซึ่งมันไม่พอ การที่จะได้มากกว่านั้น ต้องฆ่าคนใช่ ไอ้เหี้ยกูเหมือนเป็นคนบ้าไปเลย <laughs> ต้องฆ่าคนใช่แล้วนะ เออ ซึ่ง ถ้าเราจะฆ่าคนก็แนะนำนะครับผมเกาะกลางครับผมเหมาะกับการฆ่าคนที่สุดแล้ว เชื่อผมมันมีคนเยอะมาก ใช่มันมีคนเยอะจริงๆ เชื่อกูสิ อ่า ให้เราไปเสร็จแล้วใช่ไหม เราไม่มีฮาคิ ฉะนั้นเราจะเข้าไปแล้ว combo อย่างน่าสงสารเลย ต้องถามก่อนว่ามี อ่ามีมี มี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  set spawn ไว้ให้ดีๆ กูเซตก่อนดีกว่า set spawn ปึ๊บ มีโยรุอยู่หนึ่งตัว อ้าว คนเมื่อกี้หายไปไหนแล้วอ่ะ อยู่นี่อยู่นี่ นี่ไม่ดีนายน่ะ นายน่ะ ฮะ รอสักครู่ รอสักครู่ แอน ค่าหัวหมื่นเก้าโอเค มันตีกูไอ้ <laughs> มึงตบอะไรให้มันตีกูเนี่ย อ่า นั่นแหละ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ดีมาก โอ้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 จะหนีเหรอ จะหนีเหรอ จะหนีเหรอ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ผล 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 นี่เป็นไง การ combo อันนี้เป็นพลังของความสามารถของผลดานะ เห็นไหม นี่ในการ combo ก็จะประมาณนี้เนาะ แนะนำให้มาอยู่ก่อนนี้จะดีกว่า เห็นไหม อยู่ตรง safe zone เนี่ยเออกำลังเหมาะเจาะเลยแล้วมันก็จะด่าเราว่าบาบาบานะเออช่างมันละกัน โอเคเป็นไงการ combo ของกูโคตรเจ๋ง <laughs> ซึ่งแนะนำจะดีกว่านี้ถ้าเราได้ดาบของไอตาเหี่ยวมาเนาะ เออมันเราจะได้เราจะดีกว่านี้ซึ่งมันก็สามารถทำ bug ตรงนี้ได้เนาะเออ ก็ยิงไปเรื่อยๆเห็นไหมมันจะเข้านัดละนิดนึงเนาะ อ่า ก็ยิงไป พันหนึ่ง โอ้ยมันตเฮ้ยมันตีตรงนี้เข้าแอกูตาย มันตีตรงนั้นเข้าเหรอ ไม่บอกไม่รู้เนี่ย ปิ้ว อ่าเลือดเรื่องแล้วก็อันนี้บักบอสบักบอสตาเหี่ยวด้วยเนาะเออ ฟึบ แล้วก็ฟึบไปเรื่อยๆเป็นไง การกระทืบคนของเราเมื่อกี้ เดี๋ยวขอฆ่ามีฮอกเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปอีกคนเลยแล้วกันเนาะไปกันเถอะ มาเซิร์ฟต่อมาเราค่าหัวมากสุดในเกม ทำเหมือนเดิมเลยอ่ามีสองคน ให้เรารอเขามาแถวนี้แถวนี้ก่อนเนาะ เนี่ยถ้าทำได้คือยืนอยู่ตรงนี้เลยเว้ยแต่ว่าเขาอยู่ด้านในมันลำบากตรงที่เขายืนอยู่ด้านในเว้ย มีฮอกก็ไม่เกิดจะใช้มีฮอกเป็นตัวล่อไม่ได้อีก นี่ถือว่าเป็นเคสลำบากมากเลยสำหรับเราเนาะ ก็รอรอรอ ทำได้แค่รอ รอเขามาแล้วกด F combo เนี่ยจะเราจะใช้เป็น F E R T เนาะ F E R T แล้วก็ใช้มาไอดาบสับเลย ไปนู่นแล้ว <laughs> ไม่ถึงไม่ถึง skill E ของเรามันไม่ได้กว้างเหมือนใน Blox Fruits เนาะถ้า Blox Fruits skill skill ไอ้ Black Hole มันกว้างเนี่ย ก็คงได้แหละเออ คิดว่าเก็บสองได้ไหมมี noob หมื่นหนึ่ง ใจหกพันน่าจะได้ เก็บน่าจะได้ไม่ยากสองคนอ่ะเก็บได้น่าจะได้ไม่ยาก รอก่อนกูต่อให้สองเลยอะถ้าถ้าเขามา อู้กินผลปีศาจนั่นผลอะไรกัน เขามีสองดาบด้วย เอาจริงสองดาบเราก็มีนะเออ อ่า อ้าว อ้าวไปไหนไปไหน อยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆนะ อุ้ยอีกนิดเดียว ไอ้เหี้ยแม่ง reset ตัวกูเลยอยากชอบเลยโอ้เศร้าว่ะอะไรวะ นิ่งๆนะนิ่งๆปึ๊บไอ้เหี้ยแม่ง reset ตัวกดไม่ทัน ไม่ทันไม่ทันไม่เป็นไร ตอนนี้คนก่อนนี้ไม่มีแล้วเดี๋ยวไปต่อไปกันเลย อ่าเซิร์ฟนี้มีเซิร์ฟนี้มี อุ้ยมีน้ำแข็งฟีนิกซ์สองคนนี้อันตราย ฟีนิกซ์อันตรายฟีนิกซ์อันตรายเพราะมันสามารถฮิวเลือดได้แล้วก็บินได้ด้วยใช่ อ่าฮะมันคุยกันเราไม่สนใจสนใจแค่ว่ามันออกไหม ออกไปแล้วบินมันน้ำแข็งเหรอไม่ใช่ฟีนิกซ์เหรอ ไปนู่นแล้วกด กดดึงไม่ได้นี่นี่ไม่ใช่ดึงสิดูดไม่ได้มันมันมัน มันเคลื่อนที่อยู่เราต้องกะร้อยเปอร์เซ็นต์ กะร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้คุยอะไรกันวะ กะร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ชัดๆร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อุ้ยศูนย์มาเลยเหรออะไรกันวะ ทำไมแถวนี้มันกระจอกกระจอกอุ้ยนู่นนู่นขอคนดีมาแล้วคนเทพๆมาแล้วคนเทพๆโอ้โห นู่นนั่นน่ะเทพของจริงเลยมีฮาคิ โอ้โหเขามีฮาคิอ่ะ เอาว่ะเอาว่ะดูดิ ดูดิเขาตบโอ้โหมีฮาคิมีดาบโยรุด้วยไอ้เหี้ย กูบอกเลย ตายคือตายมา มาโอ้โอ้ยไม่ได้ไม่ได้โอ้โห ดีนะกูตายเพราะโยรุไอ้สัตว์ เดี๋ยวนะไม่ได้ตายเพราะโยรุตายเพราะเขาโอ้โห โอ้ไอ้เหี้ยแสนหนึ่งแสนหนึ่งมีมีฮะมีฮาคิแล้วลำบากว่ะ เอาว่ะ สู้แสนหนึ่งไม่ค่อยได้ ใครมีฮาคิเราเราแม่งน่าจะโดน damage คูณสองฉะนั้นถอยทัพ <laughs> ถอยทัพ แม่เจอเซิร์ฟที่มีแค่หัวหลักแสนอีกแล้ว การต่อสู้มันช่างยากลำบากใครที่มีโยรุเนี่ย เราเราจะสู้ลำบากมาเลยโยรุมีฮาคิสองอันเนี้ยตายแน่ๆ เอ๊ะจะว่าไป สวัสดีครับพี่สนใจเดินมาด้านนอกไหม คิงนูบสี่หมื่นสองว่ะ ซันก็อตลูฟี่คือใครเอ่ยไม่ใช่ตรงนี้เนาะ อุ้ยมีใครมีคนมีการให้ผลบอมกันเกิดขึ้นด้วยเย่ เออคนดีนะแต่ว่าคนดียังไงอ่ะสุดท้ายก็ต้องอุ้ย แม่มีการถือของรอกุละเสียวปึ้ม เพื่ออะไร ไม่เข้าใจ <coughs> เพื่ออะไรไม่เข้าใจ รออีกนิดนึงขยับมาหน่อยได้ไหม นิดนึง โควีสองอ่ะ สู้ลำบากว่ะ โพร้อยเจ็ดเจ็ดร้อยเก้าเอ็ดเราเจ็ดร้อยเก้าห้า เดี๋ยวนะใช่ไหม ใช่ใช่แสดงว่าเวลตัน อย่าประมาทพวกเวลตันเด็ดขาดไอ้เนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่โดนกูเศร้ากูยิงไม่โดนมัน วิ่งหนีแล้วกูบ๊ายบาย <laughs> ต้องได้แล้วต้องได้แล้วจังหวะนี้ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปกราบได้บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายเซิร์ฟนี้เจอกัน <laughs> โอเคก็ประมาณนี้เราสำหรับคลิปนี้เราหนีแล้วเดี๋ยวเขาด่าเราไปแล้ว เอ็กซ์ ดี ขมุย